ในขณะนี้นั้นนะคะ หน่วยงานจัดหาจัดซื้อและจัดจ้างของนาโต้ที่เรียกว่าหน่วยงาน เอ็น เอช พี เอ ได้ทำการสั่งซื้ออุปกรณ์สกีชนิดพิเศษ ให้สำหรับกองกำลังป้องกันประเทศฟินแลนด์เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งอุปกรณ์สกีชนิดพิเศษนี้นะคะ ก็จะถูกส่งมอบให้กับกองพลเยเกอร์ แล้วก็กองพลไคนูของฟินแลนด์ ในช่วงฤดูหนาวปลายปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ อุปกรณ์สกีชนิดพิเศษที่ทางนาโต้กำลังสั่งซื้อให้กับกองกำลังป้องกันประเทศของฟินแลนด์นั้นนะคะ ก็จะได้รับการออกแบบพิเศษด้วยวัสดุและก็เทคนิคการผลิตสมัยใหม่ ซึ่งก็จะทำให้สกีนั้นยาวขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นค่ะ โดยที่น้ำหนักนั้นจะไม่เพิ่มมากนัก แล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ดีกว่ารุ่นเก่า โดยที่สกีแบบใหม่นั้นนะคะ ก็จะสามารถใช้กับรองเท้าทหารได้เลยค่ะ ซึ่งสกีรุ่นที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ ผู้ใช้จะต้องสวมรองเท้าบูทยางสำหรับฤดูหนาว และอีกหนึ่งคุณสมบัติพิเศษของสกีทหารรุ่นใหม่ที่ทางนาโต้กำลังสั่งซื้อให้กับกองกำลังป้องกันประเทศของฟินแลนด์นั้น สายรัดก็จะสามารถรัดหรือว่าถอดออกได้อย่างรวดเร็วนะคะ ภายใน ยี่สิบ วินาทีแม้ขณะสวมถุงมือค่ะ